สวัสดีครับ ผมนายปฏิพันธ์สุดประเสริฐ อยู่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการแกะลายกรอบพระนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะนำพระลูกค้านะครับ มาวัดแบบ แล้วก็นำมาเลี่ยมกรอบพลาสติกครับ ขั้นตอนที่สองเราก็จะนำพระลูกค้านะครับ ที่วัดแบบเสร็จแล้วนำมา ขึ้นรูปครับ แล้วก็ นำไป เจียครับ ให้ได้รูปทรงแล้วก็เก็บรายละเอียดครับ ต่อไปครับการขึ้นรูปกรอบเงินครับ อย่างแรกเราก็ นำเนื้อเงินนะครับของลูกค้ามาหลอมนะครับ แล้วก็นำไปรีด แล้วก็วัดแบบขึ้นรูปตามที่เราวัดเอาไว้นะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของการแกะลายนะครับ เราก็จะนำกรอบพระลูกค้าที่ได้นะครับ มาแกะลายตามที่เรา ออกแบบเอาไว้ครับ ต่อไปก็ถึงตอนที่แกะลายกรอบข้างหน้านะครับ พอเสร็จจากขั้นตอนแกะลายเสร็จแล้ว เราก็จะนำกรอบพระของลูกค้าครับ ไป ขัดแล้วก็แต่งนะครับ ให้มีความเงางามนะครับ แล้วก็ประกอบครับ
ครับผมเป็นลูกค้าของ ร้านคนทำเงินนะครับ โดยที่ว่าผมมาใช้บริการของน้องกายเป็นประจำประมาณ ครั้งนี้นะเป็นประมาณครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วงานที่น้องกายเขา ทำนี่เป็นงานที่ประณีตแกะลายได้ที่ล้ำสมัย กว่าทุกที่ที่ผมเคยสังเกตหรือเคยทำมาครับแล้วก็สามารถทำได้ทำงานได้อย่างที่เราต้องการหรือเราสั่งเพราะผมติดตามตาม เฟซบุ๊ก ครับของร้านทำเงินและของน้องกายที่ทำครับ
สวัสดีครับผม มาลูกค้าจากดำเนินได้มาใช้บริการ ร้านคนทำเงิน ประมาณ สองสาม ครั้ง โดยน้องกายเป็นคนแนะนำงานเป็นคนทำงานให้ผมโดยมีคุณภาพงานออกมาสวยมาก แล้วก็ มีบริการที่ประทับใจ น้องแนะนำลายดีครับโดยทางร้านของน้องกายนี้มีบริการหลังการขายที่ประทับใจมากครับมีการ บริการหลังการขายมีบริการล้างฟรี อยู่ตลอดครับถ้าผมได้มาใช้บริการ ครับผม
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องปฏิพันธ์สุดประเสริฐนะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก่อนที่จะส่งให้น้องเข้าเรียน วิทยาลัยช่างทองหลวงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีกิจการทางบ้านอยู่ ก็คือรับเลี่ยมกรอบพระนะคะ กรอบเงินกรอบทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงาน handmade นะคะ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ปรึกษากันว่า จะส่งเสริมน้องในทางด้านนี้เพื่อที่จะมาสืบทอดกิจการทางบ้านนะคะ ก็เลยเริ่มให้น้องเนี่ย หัดวาดรูปนะคะ วาดรูป ฝึกวาดรูป แล้วก็ สอบถาม ตัวน้องว่าสนใจในทางด้านนี้หรือไม่นะคะ ก็เริ่มให้น้องทำเนี่ยตั้งแต่ อยู่ชั้นป หก ให้เริ่มวาดรูปนะวาดรูปต่างๆ ภาพต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ สอบถามน้องความสมัครใจในการทำงานด้านนี้ว่าน้องเนี่ยสนใจไหมชอบงานแนวนี้ไหมหรือจะไปทำอาชีพอย่างอื่น แต่น้องก็บอกว่า สนใจนะคะ แล้วก็มีความ สมัครใจที่จะสืบทอดกิจการทางบ้านนะคะ แล้วก็เลยส่งเสริมจริงจัง แล้วก็เริ่มให้น้องเนี่ย ฝึกทำแกะลายนะคะ ตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พอจบมสามปุ๊บก็ไปสมัคร ที่โรงเรียนวิทยาลัยช่างทองหลวงนะคะอ่าแล้วน้องก็เข้าได้ แล้วจากนั้นมาเนี่ยก็เริ่ม ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่น้องไป เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนะคะ น้องก็อาศัยพักอยู่ที่หอพักใกล้ๆโรงเรียนนะคะ แล้วน้องก็ กลับบ้านทุกวันศุกร์ทุกอาทิตย์นะคะพอกลับมาน้องก็จะมาช่วยงานที่บ้านนะคะช่วยทำงานที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ งานบ้าน ก็ทำช่วยทำนะคะส่วนงานกิจการก็ช่วยทำนะคะทำได้ดีเสมอมาค่ะก็ คุณพ่อคุณแม่ก็มีความภาคภูมิใจมากนะคะ เวลาน้องกลับ ไปที่หอที่โรงเรียนนะคะน้องก็จะเอางานจากที่บ้านเนี่ยค่ะไปทำด้วยเพราะอยู่อยู่ที่หอนะคะหลังเลิกเรียนน้องก็จะทำงานบางบางครั้งก็จะมีเอ่อ รับงานจากที่อื่นมานะคะเพื่อหารายได้เสริมในระหว่างเรียนเนี่ยน้องก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านได้นะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความรับผิดชอบ มากขึ้นตั้งแต่ เข้าโรงเรียนที่วิทยาลัยช่างทองหลวงเนี่ยน้องก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ไว้วางใจไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยนะคะ สำหรับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของน้องเนี่ยก็คือน้องจะเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะพร้อมช่วยเหลือคนอื่นเสมอเมื่อมีใครขอร้องหรือใครขอให้ช่วยเหลือในด้านงานต่างๆหรือการสอนการอะไรอย่างเงี้ยการเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องก็พร้อมที่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือจะเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ คอยให้ช่วยเหลือทางด้านงานที่เขาถนัดเงี้ยค่ะน้องก็พร้อมช่วยเหลือ ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับผมคุณพ่อของน้องปฏิพันธ์สุดประเสริฐนะครับก็จะพูดถึงเรื่องความสนใจของน้องนะครับในการทำงานวิชาชีพด้านนี้ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีอาชีพของเราอยู่แล้วและมันเป็นอาชีพที่นับวันค่อนข้างหาคนทำยากนะครับ เราก็เลยเห็นความสำคัญของวิชาชีพด้านนี้ พยายามผลักดันสนับสนุนน้อง และได้สอบถามเขาแล้วว่าเขาสนใจไหมก็เขา สนค่อนข้างสนใจนะครับก็เลยสนับสนุน แล้วก็หลังจากที่ เราน้องได้เข้าไปศึกษาในวิทยาลัยกาญจนาภิเษกช่างทองหลวงนะครับก็ จากเด็กบ้านๆทำงานธรรมดาธรรมดาทำสนุกสนานนะครับก็ได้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 ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักวิถีของคำว่าช่างนะครับว่าอืมช่างนะจะต้องมีความรับผิดชอบมี ตรงต่อเวลา และการ ขบวนการทางความคิดในการทำงานนะครับก็โปรเซสออกมาการทำงานได้ดีขึ้นจากที่ จะแค่ทำตามสั่งก็กลายเป็นว่าเออรู้จักคิดว่าเออเราควรจะออกแบบงานประมาณไหนนะครับก็ ถือว่า ได้ประสบการณ์มากขึ้นและได้ ทักษะวิชาชีพอีกหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสลักดุล ไม่ว่าจะการถักสร้อยและการ ได้เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่นำมาต่อยอดในการพัฒนาเพื่อ present งานให้กับลูกค้า เพื่อให้เห็นชิ้นงานจริงนะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ย เราจะมานั่งวาดมืออย่างเดียวบางทีลูกค้าจินตนาการไม่ออกนะครับ ก็ก็ก็ได้สิ่งเหล่านี้เป็น เป็นตัวเสริมช่วยในการพัฒนาฝีมือและการทำงานของเขานะครับ ก็ก็ดีใจมากที่ได้ได้มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาในวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ สถานศึกษาครูอาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่านนะครับ ที่อบรมดูแล น้องเป็นอย่างดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูที่ปรึกษาโครงการคนทำเงินของนายปฏิพันธ์สุดประเสริฐ ในฐานะครูที่ปรึกษาก็ได้นิเทศติดตามนะคะ แล้วก็คอยแนะนำช่วยเหลือในการดำเนินงานในส่วนของ การทำแผนธุรกิจนะคะ แนะนำการเขียนแผนธุรกิจ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ แล้วก็การติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะคะ ส่วนวิชาทักษะช่างนะคะ การออกแบบหรือว่าการแกะลาย การขัดล้างต่างๆเนี่ย เราก็จะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็คุณครู ในสาขาวิชาชีพนะคะ คอยนิเทศแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแนะนำนะคะ ส่วนผลงานหรือฝีมือที่ประจักษ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูที่อยู่ในวิทยาลัยพี่ๆน้องๆนะคะ ในวิทยาลัยหรือว่าลูกค้านะคะ ตามช่องทางประชาสัมพันธ์ออกไปต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีความพึงพอใจนะคะ ในผลงานของนักเรียนนะคะ ซึ่งในฐานะครูที่ปรึกษาก็รู้สึกภูมิใจที่นักเรียนนะคะ มีพัฒนาการ แล้วก็รู้จักปรับประยุกต์ใช้ทักษะต่างๆ เหล่านี้ก่อให้เกิดรายได้ ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ เป็น เป็นการหารายได้ระหว่างเรียนที่เป็นการฝึกทักษะไปด้วยในตัวนะคะ แล้วก็ซึ่งคาดหวังว่าเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะคะ ก็สามารถนำเอาประสบการณ์และทักษะต่างๆที่ได้ในระหว่างเรียนต่างๆ เหล่านี้ไปประกอบอาชีพ แล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวได้ต่อไปค่ะ